ผิวสวยง่ายๆ สไตล์หมอขนม
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอจะพาไปรู้จักกับวิธีการจัดการสิวเสี้ยนบริเวณจมูก เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ยังน่าจะประสบกับปัญหาสิวเสี้ยนกันอยู่ เดี๋ยวเราตามมาฟังกันเลยค่ะ ว่ามีวิธีการแก้ไขยังไงบ้าง ค่ะสำหรับสิวเสี้ยนบริเวณจมูกนะคะ ที่หลายๆคนเห็นว่ามันเป็นลักษณะเหมือนเส้นขนดำๆแทงขึ้นมาบริเวณปีกจมูกของเรานะคะ ต้องบอกว่ารากแก่นจริงๆของมันเนี่ยของสิวเสี้ยนที่เราเรียกกันเนี่ยมันคือเส้นขนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครนะคะอยากกำจัดแบบถาวรไม่ให้สิวเสี้ยนเนี่ยมารำควานใจของเราอีกนะคะ วิธีการรักษาอย่างแรกที่หมอแนะนำให้ตรงจุดเลยนะคะ นั่นก็คือการเลเซอร์กำจัดขนบริเวณจมูกเรานั่นเองค่ะ ซึ่งรูปแบบของการเลเซอร์นะคะ ก็มีวิธีการทำได้หลายอย่าง อย่างเช่นการใช้เครื่องที่เราเรียกว่า Long Pulse เอ็น ดี แยก นะคะ ก็เป็นเลเซอร์แบบหนึ่งในการกำจัดขน หรือว่าเป็นเลเซอร์กลุ่มที่เราเรียกว่าไดโอดเลเซอร์ ก็สามารถกำจัดขนได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งการกำจัดขนนะคะ ก็จะทำให้รูขุมขนบริเวณจมูกของคนไข้ไม่กว้างออกมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการที่สองในการรักษาสิวเสี้ยนบริเวณจมูกของเรานะคะ นั่นก็คือการทายานั่นเองค่ะ วิธีการทายานะคะ จะต้องบอกว่าเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าคนไข้สามารถทำได้เองที่บ้าน แต่ว่าข้อเสียนะคะ ก็คือแปลว่าคนไข้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยค่อนข้างนานหน่อยนะคะ รูขุมขนบริเวณจมูกเนี่ยถึงจะดีขึ้น สิวเสี้ยนถึงจะหายไป โดยกลุ่มยาที่แนะนำให้ทานะคะ ก็จะมีกลุ่มยาที่เป็นอนุพันธ์วิตามิน เอ นะคะ หรือว่ายาเรตินอยด์นั่นเองค่ะ หรือว่ายาอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มยาที่มีความสามารถในการช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ แทรกซึมลงไปตามต่อมรูขุมขนได้ นั่นก็คือกลุ่มยาที่เราเรียกว่า เอ เอช เอ บี เอช เอ หรือว่า พี เอช เอ นั่นเองค่ะ สามารถใช้ยากลุ่มนี้ทั้งหมดนะคะ ในการช่วยกระชับรูขุมขนบริเวณจมูก แล้วก็ทำให้สิวเสี้ยนดูบางเบาลงไปค่ะ สำหรับวิธีการที่สามนะคะ ในการรักษาสิวเสี้ยนบริเวณจมูก หมอเชื่อว่าวิธีการนี้นะคะ หลายๆคนน่าจะเคยทำมาก่อนแล้ว นั่นก็คือการใช้แผ่นแปะรอกสิวเสี้ยนบริเวณจมูกนั่นเองค่ะ การใช้แผ่นแปะนะคะ เปรียบเสมือนการแว็กซ์ขนบริเวณจมูกของเราค่ะ นั่นก็แปลว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ นอกจากว่าเรามีจมูกที่เนียนใสแล้วเนี่ย เราจะได้ปัญหารูขุมขนกว้างตามมา ดังนั้นนะคะ ถ้าใครที่ไม่อยากมีปัญหารูขุมขนกว้างตามมาเนี่ย ก็อาจจะต้องเว้นช่วงระยะเวลาในการแว็กซ์นิดนึงนะคะ หรือว่าการใช้แผ่นแปะรอก โดยจำนวนครั้งที่แนะนำให้ทำในหนึ่งสัปดาห์นะคะ ไม่ควรเกินสองครั้งค่ะ เพราะว่าจะทำให้บริเวณจมูกของเราเนี่ยเกิดบาดแผลแล้วก็รูขุมขนกว้างขึ้นได้ค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็น สาม เทคนิคนะคะง่ายๆในการรักษารูขุมขน หรือว่าสิวเสี้ยนบริเวณจมูกของเราค่ะ ใครนะคะที่มีคำถามสงสัยในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หรือว่าอยากปรึกษากับหมอเพิ่มเติม ก็สามารถ inbox เข้ามาเพื่อสอบถามได้ แล้วอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็แชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของเราทุกคนด้วยค่ะ